การนับอายุความเพื่อฟ้องคดีอาญา 1. วันเริ่มนับอายุความ นับตั้งแต่วันที่ความผิดเกิดขึ้นจนครบกำหนดอายุความ 2. ถ้าผู้กระทำความผิดหลบหนีหรือวิกลจริต ระหว่างที่ศาลกำลังดำเนินคดีอยู่ ศาลจะสั่งงดการพิจารณาคดีไว้ ถ้าเกินกำหนดอายุความให้หยุดนับ และเริ่มนับอายุความใหม่ ตั้งแต่วันที่หลบหนี หรือวันที่ศาลสั่งงดพิจารณาคดี ถ้าไม่ยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาลและไม่นำตัวผู้กระทำผิดมาศาลเพื่อพิจารณาคดีภายในกำหนดอายุความ จะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดไม่ได้ ผลของคดีอาญาที่ขาดอายุความ เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถดำเนินคดีได้อีก แม้แต่มีพยานหลักฐานชัดเจนก็ไม่สามารถรื้อฟื้นคดีได้ เว้นแต่มีข้อกฎหมายพิเศษรองรับ
ติดต่อปรึกษาทนายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สำนักงานกฎหมาย ดร.Disavorabuthlaw